นายธนรัตน์ หิรัญทองคำ จำเลยที่ 1 แผ่นมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวธนัชชา หิรัญทองคำ จำเลยที่ 2 แผ่นมันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าทางคดี 3,935,279 บาท 70 สตางค์
ลำดับที่ 46 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,550,000 บาท เพิ่มราคาครั้งละไม่น้อยกว่า 50,000 บาท วางหลักประกันในการเข้าสู้ราคา 250,000 บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ 0606 รับราคาค่ะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจะขายที่ดินโฉนดที่ 14448 ตำบลทุ่งครุ อำเภอทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด 63 ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายได้คือบ้านเดี่ยว 2 ชั้น เลขทะเบียนที่ 88/70 จำนวน 1 หลัง พร้อมส่วนต่อเติมด้านหน้ามีลักษณะเป็นโรงจอดรถ
ราคาอยู่ที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข 0606 ค่ะ มีท่านใดสนใจให้ราคาเพิ่มเชิญยกป้ายได้เลยค่ะ 0036 เสนอราคาค่ะ 3,720,000 บาทที่ 0036 ค่ะ มีท่านใดสนใจให้ราคาเพิ่ม 0606 ให้เพิ่มค่ะ ราคาอยู่ที่ผู้ 0036 ให้เพิ่มค่ะ ราคาอยู่ที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข 0036 ที่ 3,820,000 บาทค่ะ มีท่านใดสนใจให้ราคาเพิ่มเชิญยกป้ายได้เลยค่ะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ 3,820,000 บาท 1 3,820,000 บาท 1 3,820,000 บาท 1 3,820,000 บาท 2 3,820,000 บาท 2 0606 ให้เพิ่มค่ะ ราคาอยู่ที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข 0606 ค่ะ มี 0036 ให้เพิ่มค่ะ ราคาอยู่ที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข 0036 ค่ะ มีท่านใดสนใจให้ราคาเพิ่มเชิญยกป้ายได้เลยค่ะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ 3,920,000 บาท 1 3,920,000 บาท 1 3,920,000 บาท 1 3,920,000 บาท 2 0606 ให้เพิ่มค่ะ ราคาอยู่ที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข 0606 ค่ะ มีท่านใดสนใจให้ราคาเพิ่มเชิญยกป้ายได้เลยค่ะ 0036 ให้เพิ่มค่ะ ราคาอยู่ที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข 0036 มีท่านใดสนใจให้ราคาเพิ่มเชิญยกป้ายได้เลยค่ะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ 4,020,000 บาท 1 4,020,000 บาท 1 4,020,000 บาท 1 4,020,000 บาท 2 4,020,000 บาท 2 4,020,000 บาท 2 ราคาอยู่ที่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข 0036 ที่ 4,020,000 บาทค่ะ มีท่านใดสนใจให้ราคาเพิ่มเชิญยกป้ายได้เลยค่ะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ 4,020,000 บาท 3 ขอไปค่ะแก่ผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข 0036 ที่ราคา 4,020,000 บาทค่ะ 0036 4,020,000 บาทค่ะ
ลำดับที่ 48 ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนองศาลแพ่งมีนบุรีคดีเลขที่ผบ919/2566 บริษัทแผ่นทรัพย์ JK จำกัดผู้สมสิทธิ์แทนโจทก์ในฐานะผู้รับจำนองแผนวันขายไหมคะ มานะคะถือบัตรสีเหลืองหมายเลข 0035 นางสาวจันทราพุ่มแก้วจำเลยแผนวันขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานคดี 3,886,952 บาท
ลำดับที่ 48 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,500,000 บาท เพิ่มราคาครั้งละไม่น้อยกว่า 50,000 บาท วางหลักประกันในการเข้าสู้ราคา 250,000 บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ
ลำดับที่ 50 ขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาหนังสือสินห้องชุดโดยไม่มีภาระจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอใบแทนเอง ศาลอาญาคดีที่อ713/2560 พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 9 สำนักงานอัยการสูงสุด โจทก์แผนวันขายไหมคะ ไม่มานะคะ
เดี๋ยวรอเจ้าพนักงานขานชื่อก่อนนะคะ ท่านค่อยยกป้ายยืนยันนะคะ ว่าท่านมาดูแลการขายนะคะ
นางสาวชวัลลักษณ์ สายวงศ์ โจทก์ร่วมหรือแผนวันขายไหมคะ มานะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข 155 นายจักรกฤษ วิสุทธินันท์ โจทก์ร่วมหรือแผนวันขายไหมคะ มานะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข 187 นางสาวกันธนา สำเภาโภค โจทก์ร่วม
นางสาวกันธนา สำเภาโภค โจทก์ร่วมหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ท่านลงทะเบียนมาดูแลการขายในฐานะผู้แทนของนางสาวกันธนา สำเภาโภค ถูกต้องไหมคะ ท่านผู้ถือแผ่นป้ายหมายเลข 187 ได้ไหมหัวหน้า สำนวนข้างล่าง ลำดับ 50 อะ ทำได้มาก
เดี๋ยวเข้ามาเลยครับ มีอนุชาแล้วก็อำนาจของสี่ห้าคน โจทย์ห้าคน มาในนามของตนเองแล้วก็ มาในนามของตนเองแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจด้วยใช่ไหมครับ ผู้รับมอบอำนาจของสี่ห้าคนหรือเปล่า อ๋อครับครับ รู้สึก
เป็นบัตรนะคะถือบัตรทั่วไปเลย เป็น155ในนามของตนเองคือคุณอนุชา
จำได้นะ เขามอบอำนาจมา
อนุชา หาอนุชาไม่เจอ
เดี๋ยวเขามอบอำนาจใช่ไหม
เขา
ผู้แทนโจทก์ร่วมคือคุณอนุชา
ผู้แทนโจทก์ร่วมคุณอนุชาผู้แทนโจทก์ร่วม
เองวานิชโอเค
155แล้วคนอื่นล่ะ คนอื่นคือใครบ้าง ก็เป็น155ก็เป็น155แต่ว่าเมื่อกี้เห็นเป็น187ด้วยแล้วบัตรเป็นใครใคร เป็นผู้แทนใคร ไม่ได้เป็นโจทก์เป็นผู้แทน ผู้แทน5คนเหรอ
เป็นผู้แทนทั้งหมดเลย ผมนึกออกแล้ว
เป็นผู้แทนโจทก์ร่วมทั้งหมดเลยแล้วคนเดียว
ใช่ใช่ใช่คุณอนุชา
ก็155ใบเดียว
ใช่แล้วอีกคนหนึ่งใคร
แล้วไอ้187คือใคร ทำไมให้187มาในนั้น
คุณอนุชาเป็นของคุณประดิษฐ์คุณนักสิทธิ์
187เป็นของใคร
ท่านผู้ถือแผ่นป้ายสีส้มหมายเลข187ท่านมาดูแลการขายในนามของใครบ้างคะ รบกวนท่านแจ้งเจ้าพนักงานด้วยนะคะ
อ๋อมานามของคุณประดิษฐ์
คุณประดิษฐ์ อ๋อมอบหน้าให้คุณอนุชาด้วยคุณประดิษฐ์นี่มอบหน้าให้คุณอนุชาด้วยคุณประดิษฐ์เดี๋ยวคุณ
ประดิษฐ์
ประดิษฐ์มี
มีค่ะ
อยู่ละหารทราย จะเป็นประดิษฐ์นี้490กว่านิดนึง493
เป็น187 187ไหม
เดี๋ยวคุณประดิษฐ์มาลงชื่อด้วยนะครับ
แทนคุณประดิษฐ์เชิญด้านหน้าค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยมา ขายต่อเลย
ไม่ก็คืออ่านตามเขายกเลยใช่ไหมคะ
เขาเป็นผู้แทนของทั้งหมด คุณอนุชาเป็นผู้แทนของคุณประดิษฐ์
คุณประดิษฐ์มาเอง
คุณประดิษฐ์มาเอง
อ๋อคุณประดิษฐ์มาเอง
เขาเป็นผู้แทนคุณประดิษฐ์ใช่ไหมครับ แล้วคุณประดิษฐ์มาเอง
ก็ต้องลงไปใน1187ในบัตรของ 187แล้วมีใครไหม
เดี๋ยวคุณประดิษฐ์มาลง
นางสาวกันตนา สำเภาโภค โจทก์ร่วมหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ มีผู้แทนของนางสาวกันตนาสำเภาโภคมาดูแลการขายไหมคะ มานะคะ คุณอนุชาถือบัตรแผ่นป้ายหมายเลขอะไรคะ รบกวนโชว์แผ่นป้ายให้ เจ้าพนักงานดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถือแผ่นป้ายหมายเลข155นะคะ นายณัฐสิทธิ์จิตมานะ โจทก์ร่วมหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ท่านได้แลกแผ่นป้าย มาดูแลการขายไหมคะ
ไม่ได้เลิกเขามา
หากท่านมาดูแลการขายในนามท่านเองนะคะ ท่านจะต้องแลกแผ่นป้ายในการเข้าสู้ราคาด้วยนะคะ
เขามาดูแลกัน ขอเป็นสีส้ม
จะให้ขายไหม จะให้เขาแลกไหม หรือว่า
ขอแบบสีส้ม เพราะเขามีบัตร
ประมาณ 9 คน
คุณอนุชาเฮงวานิช ในฐานะผู้รับมอบอำนาจโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ มาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข155 นางสาว
วัฒนา สีทอง ไว้วัฒนา
นางสาววัฒนาสีทอง โจทก์ร่วมหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางกาญจนาวิสุทธินันท์โจทก์ร่วมหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ มานะคะ มอบคุณอนุชามา ถือแผ่นป้ายอะไรคะ187นะคะ มาดูแลการขาย นายทิติวิสุทธินันท์โจทก์ร่วมหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข187
จะให้ใครแลกป้ายไหมคะเอาป้าย
นาวาอากาศเอกประดิษฐ์วิสุทธินันท์โจทก์ร่วมหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข187
คุณณัฐสิทธิ์เหรอคะมอบอำนาจให้คุณอนุชา
แต่ว่า
นี่ค่ะ
น้องบอสรบกวนมาเอาแผ่นส้มหน้าป้ายเวทีด้วยค่ะ
บัตรอะไร
ไม่ต้องมีบัตรประชาชนใช่ไหม
ให้พี่เสื้อม่วง ให้พี่เสื้อม่วง
คุณประสิทธิ์ปะคุณณัฐสิทธิ์ปะ
คุณณัฐสิทธิ์จิตมานะ ในฐานะโจทก์ร่วมหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข 188 นายรัฐวิทย์ ฐิติอรุณวัฒน์ จำเลยที่ 2 หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ
ราคาประเมินเจ้าพนักงานประเมินราคาทรัพย์ 22,843,260 บาท
ลำดับที่ 50 นะคะ จะเป็นลำดับสุดท้ายที่ทำการขายในล็อตที่ 21/2567 ในนัดที่ 2 นี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 22,850,000 บาท เพิ่มราคาครั้งละไม่น้อยกว่า 200,000 บาท วางหลักประกันในการเข้าสู้ราคา 2,500,000 บาท มีท่านใดสนใจรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ งดขายไม่มีผู้สู้ราคาค่ะ ค่ะ เจ้าพนักงานบังคับคดีได้ทำการขายเสร็จสิ้นครบถ้วนทุกรายการในล็อตที่ 21/2567 แล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นล็อตที่ 22/2567 ในนัดที่ 2 ค่ะ ขอเชิญโจทก์ร่วมและผู้มีส่วนได้เสียในคดีลำดับที่ 50 ล็อตที่ 21 มาลงทะเบียนดูแลการขายณเวทีขายด้วยค่ะ เดี๋ยวเจ้าพนักงานขอพักเตรียมความพร้อม 5 นาทีค่ะ